อะสบายดีทุกคนเนาะวันนี้กะมาพบกับพวกเราแอคชันะ่นพาเที่ยวเนาะเป็นอีพีพิเศษในช่วงลนะ็อกดาวน์เนาะมากับอันอันุน่งกล้องบิ๊กแอคชั่นโปรนะตอนนี้จะไปตลาดตอะไรไปตลาดสีไข่เนานะวางบ้าคือชิบูแมนบนบน,บนเสียงนะอะไรอะไรวันนี้จี้ให้โจทย์เฮามาก็คือว่า ให้งบมาแสนห้าออกตลาดเนาเอาทีเขาไปเบรงมว่าเขาทีได้อย่างแน่เนาะไปซื้อองกินแม่ไปซื้อของกินมาสต้อกไปเนาะนี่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 สเปนล็อกดาวน์ใช่ไหมเราบอกว่าคนบอให้ไปใส่ตอนนี้อยู่อยู่บ้านเดี๋ยวนี้กะเมื่อวานจะมีคนที่เชื่อหลายอยู่เลยร้อยปันเมื่อนี้มื่อนี้จะเป็นของเมื่อวานนี่เนาะการกวดเสื้อเนาะเจ้าบอแมน กงเป็นมตรงนี้อ่าจะมาตรงนี้พอเป็นเป็น<ม><ม>กวดเมื่อวานนี้หุ่นแต่กันยังรถเที่ยวอยู่เนาะยังมีรถเที่ยวรถไปรถมาจะอยากแบบเต็มที่นะตั้งงานตั้งงบอลกวดกวดนแบบตอนนี้เขาสิไปกดเงินกดเงินก่อนไปกดเงินไปตลาดตัวเติวนีนโอ้มาแสนห่าเพิ่งก็เดินไปได้ไดยังไงแสนห่านี่ ฟังว่าพันห้าพันห้าพันห้าแลกี่ีตนี้ก็ตัอยนีล้ก็งเดินทางไปกดเงเนื่อนก็้วก็ไปตลาดแต่ว่าการสั่นการสั่นจรก็ยังมีแน่เนาะแต่กับรนาแน่นโนาแน่คือเมื่อกี้แต่ก็ยังมีการสั่นจรบ้านสีไข่เนาะนะบ้านสีไครบ้าน วาบ้านยาพระเออติดก <descript> <ri> ันรวมมาเป็นบ้านสีไฟเขียแดงมีป้อนเลยนี่ยยาพระเจ้ายาพระยาพระเขียแดงเขียนแดงพัดยาเนี่แดงกันแดงก็ คนั่เป็นคือคนดังครับเป็คือนะอ่าเปลี่ยนปากกันเมื่อไหร่คือพ่กถูเฉลียวนะชั้นนี้ล็อกดาวน์นะไปซื่อไม่ได้ช่วยยิ่งอย่างก็ต้องได้ประหยัดประหยัดใส่ใจยันประหยัดช่วงนี้แลวเคยถูเมื่อละสองเท่อต่อหอบเนาะไม่ถูเมื่อละหอบตองยนตตีวละหอบตย่างประย่นเลย์กินอย่างไรอย่างประหยัดได้ก็ประหยัดเนาะตอนนี้ปั๊น 好了拉，阿拉，西开了 ขึ้นผู้สาวแล้วว่าเบรกตั้งเบรกสาวเมื่อสิบปีที่แล้วับแต่นี้กบคิคุบุลุกำลังจะลงไปกุนเงินมามเดี๋ยวนี้รวยได้เดี๋ยวนี้นะ คุณนง้นเห็นอนสั้นสี่สมบโมงว o น,นี่ก็ถือว่าเป็นช่วงล็อกดาวนะ์นะทุกคนอยู่บ้านอยู่เฮือนถ้าไผมีเวียยจะป็น,นแท้ๆพวกข้าพเจ้านี่ออกมาตลาดนนซินะเออก็พยายามพากันพวกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือสเปรย์ฆ่าเชื้อต่างๆเนาะ ช่วนธนาคารนี่เพิ่นกันยังเปิดเดียวก็ยังมีบางบริษัทที่ว่ายังแก่ประชาชนอยู่แต่ว่าเพิ่กันมีมาตรการของเพิ่นที่ป้องกันอันนี้มาเป็นก,กดได้ปะเนาะเสาบังมาเจ้าเสาบังมันจะกดออกมาจากประมาณร้อยล้าน ดูก็ไปยืมก็เห็นนะเจ้าวายไปเน,นี่ยนะนี่็คือบรรยากาศของตลาดสีไข่ก็ถือว่าเงียบเงียบเงาเงียบเงาหลา,า,า,ายตะก,กี้ตลาดสีไข่นี่กถือว่าเป็นบอลคึอขึ้นวันหนึ่งลนะ ว่าถูกคนที่มาจ่ายตลาดว่าามซักมาซื้อสินค้าบอรหรือว่าจะเป็นซื้อพักซื้อมีซื้ออย่างไรใช่จะหลายแต่ช่วงนี้ก็ถือว่าหน่อยหน่อยมาแล้วมาละมาละปากก๊ะปากก๊ะไม่ได้ปะโอพงุบอ,อเป็นอย่างคือโดดเมื่อกี้นี่เป็นอย่างไปสแกลใจไปสแกลใจวันพี ไปวันเพ่โอ้จะไปอยู่เสร็มาคือบ้านนอกช่วงนี้บ่อแม่ไหนช่วงนี้เขามีแต่ใจเขาขอลื้อใจเราเขเคยมาอุเลือกมันบ่บอกแค่ว่ามีแต่สแกียนวันเพ่ไม่ได้เลือกใจยังมีแต่โอนเนาะโอ้ยตายแล้วยังาปิดตู้เพ่บ่สะดอกตู้เพ่บ่เอาไปเอามาไปกดวันเพ่โอ้โหลงกดสเก็ียนโมเมนต์วันทุ่ีมบ่ตาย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 อ่าตอนนี้ก็ได้แล้ว จะโทรศคพท์ <Happiness. S 2> <allen thousand. S 1> ดี <bunker. S 1> ดีแล้วตอนสองโมเมื่อกี้ในการโดนเติบมน่าเรื่องนะด้วยความมุสิที่ว่าเขาจ่ายตลอดบ่เคยมากดยูทูบเลยใช่แต่โทรศัพท์จ่ายวันพี่ตลอดก็เลยหลงไปสักแกะดันพี่อ้เป็นยังตู้นี่คือบ่อได้จะเขื่อวะแสดงว่าเคลียร์ดิจฐ์อ่าใช่ตลอดจ่ายวันพีเราบ่เคยมากดยูทูบเลยไม่กันหลงมันก็นลืม เคยอยู่ในหอดจักมือปะหรือว่ามันแค่ทางผ่านเออมันมันมันเป็นแค่ทางผ่านแค่บึดบึดให้เขาดีใจอะไรก็ไปจะบปอยู่กับเพาโดนนี่นี่ก็ลาดเลยกำลังตะกี้ยนตะลาดนี่เคยคือขึ้นนะแบบคนมาซื้อมาจ่ายอย่างกันหลายแต่ทดีนี้คือรู้สึกว่าแบบก็มีอยู่แต่บากันน้อยลงแม่ะเป็นตะกี้ แล้วคุณบอกคนทรงย่งเพื่อนกันยังขนทรงเครืองมาให้ไม่าได้จำหน่ายอยาก,ากแมนบรรยากาคัว่าปิดตลาดกับบมีแนวกินเรอ่กินอี่ยงปิดมาได้กันเขากับไม่ได้กินไมปิ๊ดบแค่นอนอยู่เพือนเท่านั้นลคบุหิมาตลาดนี่บรรยากาของตลาดชีใครในกันยังนะกันมีโยนะแต่กันยงบนบลายบรนานยนบานบน,าน,านบ่คือบ,บ่อยแ โอ้ยฮัทลายนี่เราขี่อ,อ้อมมาทางนี่ทางหลังันนี้คือทางของสีใครอันนี้ทางทางพนักงานคางตลาดทางหลังค่างค่างนี่นี่เจ้านายท่าเบิง้งติดตามพวกเพเาว่าเงินแสนห้าเาม่ซื้ออย่างแน,น่แน่นาะ บโบไดมาบอลจอดรถนี่นะมันเลยรวมมีบอลจอดรถบรรยากาศตลาดเยังในช่วงี้กักโต้ตุ้ยตุ้ยอ่ะตุ้ยมื่ตุ้ยจะโดดลอยเมื่ตุ้ยจะโดดลอยกระตุ้ยจะโดดแต่ว่ามันกระตุ้ยขึ้นอีกเออตุ้ยขึ้นอีกเพราะว่าไม่ได้กินเลยกินละก็นางเตเป็ดเดี๋ยวใช่ฉันกับใช้ขมว่าระทืบ ก็ต้องมาคำว่าตุ้ยขึ้นโมเป็นตุ้ยแล้วนะนุ้เอึ้นอ่การโต้เ่วงนี้การโต้ก็ตุ้ยขึ้นมาใช่ครับใช่คำว่าตุ้ยละหน้าโถึงบมถึงเแล้ว่าตุ้ยโตเดี๋ยวโมเปนตุ้ยนะตุ้ยขึ้นนะอมีปิ้งมีอาหารซุปอาหารซุกคืออาหารบุริบนี่แหล นึ่าท่านกูชิลินว่าอาหารเสาาจยรย์มันมันฝืดโพท่นม่กรแม่กับสมคบคิดียวท่านกูชิลินก็เลยจีบอาหารเสาาจยรย์คนบหาฮะฮอดบอลละเดี๋ยวพากันลงไปย่างตลาดออกตลาดกันไปจะหอดตลาดไทยมาคับนะข้นวัยสะพอมกิตด จะไปยึดยางของเขาได้จะไปยึดเอาอยางของเขาได้ใช้อำนาจแบบนั้นเมื่อนี้สีลงเรืองตั้งสสตมาเสียเสียมาเบิ่งบรรยากาศของตลาดสิไปมาตรการมาตรการเป็นมีจุดตรวจอุณหภูมิยังอุณหภูมิไหมอุ่นโอ้กะที่เนาะ ปลาเนาะเปลานิบป่าโซนปลาเนาะโซนปลานี่เขาเรียกว่าโซนไจ่ปัมนะโซนปลาเอาปลาดิปลาปลาค่ะปลาค่ะดูเดูดดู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 าูดูดด ปลาดุกเบิร์ดน่าจะเม,ะนมเนป่าพันใหม่เขาเพาะพันใหม่ปลาดุกเบิร์ปลาดเบิร์เห็นละเห็นละปลาดุกยังดีนพุดยังดีน่งางหายจากมูไปได้ังไเน้นตาเมาเมาเงียบเๆงียบงียบเงียดตาอ,อสตนไเนาะโลน โลซาวพันอเอาเอาโลซาวพันเอาสองโลเดี๋ยวซิงเข้าไปซิงน้อยนะอะซิงแข่งกนะันมาซื้อปลาเจ้นไหมเจ๊ลิ้นหนายังสดสดนะแสดงว่ายัางไม่เคยผ่านการซื้อพันธุ์เลยยังสดๆเขาเจอเออดอกปลาสดแมนบ่ ป่าสุดแม่นป่าที่ป่บริสุทธ์เออป่าบริสุทธ์เน่เป็นอะไรดดด้ออกมาตลาดเลยนฮะดดๆไดออกมาตลาดตื่นเต้นตื่นเต้นสองโลม滩เลยโล沙滩เต๋อแจกจี๋ล่ะรถไปใบน้อยใบนึ่งละ แม่สิไปหาแม่ตื่นใี่ไหะมีน้อยนะอันนี้ดาตาเมาเมาด้านเหรอโอ้ยฉลยด้านโอเป็นยางไโทรศัพท์ตอปดีนั่ก็เขียวผมดื่เลยบุนทอนบุญทอดชีอาทอนมาคืนสิบพันปลาสโล4ี่สิบ่ปใ้ตัวันี่ โซ,น,ซนพักหนพักนะครับเาเขือเบาเขือตัวยังไงเนี่ยโล่เท่าไหร่เนี่ยโลหกพันพุณเป็นโลชิคิดอนี่นะเอาอย่างเอาเขาาือเจ้า เออเราพันใหญ่เนาะอันนี้เขาเจ้าเบิ้ลเออบักเขือเนาะเออเอ้ออย่างอ่ะบักคือแมนอันนี้เขาเอิออันนี้เนี่ยอันนี้ตุ่นมาอออันนี้ตุ่นนี่นอเขึ้นบักเขือนี่นี่ตุ่นนี่เขือบักเขือธรรมดาเนี่ยนี่เนาะบรรยากาศบรรยากาศตลาด ตืมอ,อีกโอ้ไม่ค่าใจดีด้วยนี่โบเข้าออากะตาไปเอาถุงนั่นไม่เรเถ้าไหนไปแล้วิวไปแล้วติ้งไปบัตนึ่งนะเคลดดีเคดดีดูคนในพอวีเออจับไปเอาเลย ไปเลยอันรซื้อันนี้ต่บอกะโอ้โหแต่นันสูงซื้อแทบพไรบกมะเขือรับปลามันบอกซ้อมเขือกปลาเลยขันมะเขือกับปลาน่าจะเดาเมนูออกแล้วค่าบ็แม่นอย่งเนีะอันนี้เมนปนละปนปนปลาเตเออเคเติมเ น้ำออยังมีเนาะน้ำเติมแล้วอะไรนะเล่นนะปะเออเอาไว้เอาเล็กหน่อยนึงก่อนได้ในเรื่องอยู่นะมืออันนี้พ่กเมนพอะนะ่อครัวเลยต่มาช่วยพอว่อครัวคือพ่อส้วบเออพ่อส้วบป <laughs> thêm hoa nhang đi à cần ngân vậy <laughs> à, chốt bỏ đây bỏ đây ngân mua <bố> mí đâu tên áo ươn ไปเช็ตอบนี่ครับต้องเอิมใครใคร,ใครหน่อยนึงนะไปหาซื้อไข้หาซื้อไขรมีเปิดเพลงอีกพี่พี่พี่พ

<laughs> <Hay> là sao? <laughs> sao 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 Họ trong... bên nhà hàng Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp โมเมนแล้วม uh no ึงเบโมเมนต์ไอ no ีกปนขอใส่อย no the no ่างละวะกระเดกมีแล้วไปนัวดิไปนัวมีแล้วซื้อเมื่อวานเมื่อก่อนกระเดกแรกมีแล้วไปนัวฮึวนไป่กระมันกับมีซีบีแล้วคือเก่าเสียแตงโม

เอาอย่างนี้บ่าคุ้กมกันลำขายเท่าไหร่เออพอเรา,าเข้าใจพี่เว่าโลชิปขีดโลแปดพันค่อยพอเราคิดเข้าใจแล้ว โลสิขีดมึงคือว่าโบมากลินพักมึงคือเลือกอะไรพักเกด,ด,ดเออีเลือกลดดนใช่ไหมเอาอย่างอีกเรอเดน,นแล้วดนแล้วเหมพร้อเด็อ่าเราบอกว่ารับพิทับพ่อบชีวิตเราเลยเขาไม่ชียืนบบบนี้น,น่ย อด้บ่ล่ะมาขายเยียงสวยเดียววะล่ะวะสิ่ด้วยจ้าตัวได้คอยเงแม่นวะโอ้ บอกบอกเลยวนเอมานะหาเรื่องกลับมาแทนชนะหรือเอาไมึ่กินมึงเหรอม่อิกินหมูนะเอาเอาตุ้มีหนังนะสามซอกสามสั้นโอเคข้าใดฮะโอ้โหหลายหลาย้อเอาเครื่องคนึงเาเครื่องนึงวน บ่ผมไม่แน่นอกบ่มีเงินพอจ่ายเจ้าบ่บ่เบิดบ่เบิด์ตเราคือเอาโลหนึ่งมั้งโลหนึ่งเท่าไหร่เออโลหนึ่งอาโลเอออันนี้กะหมูกินหมูเนี่ยนสี่สิบ นนี้ไปงบเปิดใช่เงินเป็นขนาดไว <c oughs> ้เดี๋ยวว่าถ้าเบิร์มือแรงก่นเธอโอ้ประมาณมือแรงอมันมือแรงองงมือแรงนฝากติดตามซ่งองประเขานะาเฟซบุ๊กเมนานนั่นแอคชั่นตัวเล่าเนาะ ลาคา YouTube กับ m a น Action Pro Channel ราคาเซ็นพิกเซ็นพิกนี่พวกเขาขอแนะนำเป็นแบบแพลตฟอร์มที่มาดีหลายเนาะคนเบิ้งก็ได้เงินเนาะคนเฮ็ดชิปลงก็ได้เงินเนะาะเดี๋ยวเขาจะขึ้นให้เบืงอง You นะยู u t u b e เขาเนี่ยมันมันมันวิธีการเฮ็ดท่าไหรการสมรัครการอะไรอย่างเขาทีออ่บอกเบิด uh huh. ในเขาพวกเขาสามารถเข้าไปโหลดได้แล้วอยู่แล้วยู u App Store เนาะเป็นเซียนชาร์จโหลดไปเซ็นฟิกเนาะ C Head A I N เนาะแล้วก็ F L I S เนาะอ่า s a น f r ร c เนาะถ้าภาษาอ่าออกยุโรปแล้วกัน San Frick ถานออกเอเชียซ a n ฟริกเนาะต่อมาณนี้เนภาษาบ้านเราเลยาษา่านาเกติสิกเนี่ยาษานั้นแบบรวบไปนะอ่า่ะปอยบนไม้กับบนเร่เรเจะเทือนะอ๋อสองนเทาจนกไก่เนี่ยสองก้อนเาสองกอนเาขอกาวข้ามา สบายดีนะเจอกันคลิปหน้าไม่ต้องอึ้งเอยเปจังหวะแล้วตัคุเจ้าเ็นอย่างยูหาเงินยูเจ้าเ็นอย่างยูหาเงินยูพวกเจ้าเ็นอย่างยูหาเงินยูเพียงแต่ทานรับสมคิดวิดีโอที่ทานมากในเชนฟิกก็สามารถหาเงินได้แล้ว และยังสามารถหา,านเงินใน้ต่มอีกเพียงแต่ทานอัดคลิปวิดีโอและสร้างคอนเทนต์ต่ตางๆลงในเชนฟิกสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดีีีทัสตอร์ บริษัทจัมปิกได้เริ่มก่อตั้งขึ้นในปี2013ซึ่งเป็นบริษัทพัฒนาเกมในมือถือและในปี2018จัมปิกได้เริ่มสร้างแอปพลิเคชันซื้อว่าเชนฟิก x ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันหับสมคลิปวิดีโอและคอนเทนต์ต่างๆและยังสามารถสร้างช่องชแนลของตัวเองได้เพื่อให้ผู้ใช้ในเชนฟิกสามารถรับชมคลิปวิดีโอและคอนเทนต์ต่างๆที่ท่านได้ลงในเชนฟิก และเชนฟิกได้เปิดตัวเป็นทางการโดยระบบ Android ในเดือนเมษาปี2019ซึ่งได้รับความนิยมในเกาหลีจนฮอตปัจจุบันจำปิกไม่แห้งบันดาลใจและปัจจัยต่างๆในการสร้างเชนฟิกเพื่อก้าวข้าสู่ยุคดิจิตอลซึ่งสามารถสร้างไได้ได้โดยการไซ้อินเทอร,เร์เน็ตหับสมคลิปวิดีโอและสร้างคอนเทนต์ต่างๆลงในเชนฟิก ตามการคาดหมายของเชนฟิกจะเปิดตัวในลาวภายในเดือนกอนรกฎาคม2021นี้ซึ่งสามารถสร้างรายได,ได้ได้หลายวิธีและพวกเฮายังมีการเทรนนิ่งและเวิร์กช็อปเพื่อให้ท่านเข้าใจเกี่ยวกับเชนฟิกให้หลายขึ้น